ห้าเสน่ห์ที่ทำให้ผู้ชายโปรไฟล์ดี อยากคบกับคุณ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคลาสของเราค่ะ คลาสที่สอนให้ผู้หญิงรู้จักรักตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเอง เป็นผู้หญิงที่เลอค่าค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเสน่ห์ค่ะ เสน่ห์ที่ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องแต่งเยอะ แต่ได้ใจเขาเต็มๆเลยค่ะ คุณเคยเห็นไหมคะว่าผู้หญิงบางคนไม่ได้สวยมาก แต่กลับดึงดูดผู้ชายระดับดีๆ เข้ามาในชีวิตได้ วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับนั้นกันค่ะ ข้อหนึ่ง เพราะเธอคือคนที่ฟังเป็นค่ะ ถูกต้องค่ะ ฟังเป็นคือการฟังที่ไม่ขัด ไม่รีบตอบ ไม่ตัดบท แค่รับฟังด้วยใจจริง ผู้ชายเขาจะรู้สึกปลอดภัยมากเมื่ออยู่กับเราค่ะ เพราะน้อยคนนักที่จะตั้งใจฟังโดยไม่ตัดสิน ข้อสอง จงมีชีวิตเป็นของตัวเองค่ะ มีสิ่งที่รัก มีเป้าหมาย มีตารางชีวิตที่ยุ่งแบบพอดี ไม่ใช่พร้อมว่างตลอดเวลาสำหรับเขา เสน่ห์อยู่ตรงนั้นแหละค่ะ ฉันมีชีวิตที่น่าสนใจของตัวเอง ข้อที่สาม เธอสงบ แต่ไม่เงียบ เธอไม่ได้พูดอะไรเยอะเพื่อเอาใจ แต่เธอพูดสิ่งที่มีคุณภาพ ฟังแล้วรู้สึกดี ไม่ต้องใช้เสียงดัง ก็สะกดใจคนได้ค่ะ ข้อที่สี่ เธอรู้ว่าอะไรเหมาะกับตัวเอง ไม่ใช่แค่แต่งตัวตามเทรนด์ แต่รู้ว่าอะไรที่ใส่แล้วทำให้เธอมั่นใจ รู้ว่าอาหารร้านไหนเธอชอบหรือไม่ชอบ ความแน่ใจในตนเอง มันมีพลังมากกว่าความสวยค่ะ ข้อสุดท้าย เธอไม่พยายามจะถูกชอบ ความหมายคือ ผู้หญิงที่พยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขาชอบเรา จะน่ารักในระยะสั้นค่ะ แต่ผู้หญิงที่ชอบตัวเองก่อน จะมีเสน่ห์ในระยะยาว จำไว้เลยนะคะ เสน่ห์ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องสร้าง แต่มันคือสิ่งที่เราปล่อยออกมา จากความมั่นใจของตัวเราเองค่ะ แล้วคุณล่ะคะ พร้อมจะเป็นผู้หญิงแบบนั้นหรือยัง ขอบคุณที่รับฟังค่ะ จงเป็นผู้หญิงที่เลอค่า แล้วความรักดีๆ จะวิ่งเข้าหาคุณเองค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ